สัญญาบางอย่างนะ เสื่อมนะสัญญาที่ใช้สมองความจำที่ใช้สมองเสื่อม สัญญาของจิตนะที่มีคุณภาพสูงนะ ยิ่งเราภาวนาถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้วเนี่ย สัญญาที่ถูกเนี่ยนะไม่เสื่อม อย่างเราสามารถ เวลามองอะไรเนี่ยก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เห็น นิจจังสุขขังอัตตาหรอก นี่ไม่ได้เจตนา นี่มันประทับลงไปในจิตอย่างรุนแรง จิตมันก็เปลี่ยนคุณภาพไปแล้วมันจะไม่กลับกรอก เข้ามายึดมาถือขันธ์ทั้งหลาย ไม่กลับกรอกเข้ามา สำคัญมั่นหมายเห็นผิดนะ ว่าอันนี้สวยอันนี้งามอันนี้เที่ยง อันนี้เป็นสุขอันนี้เป็นตัวเราอะไรเงี้ยไม่มี ขาดแล้วขาดเลย เพราะฉะนั้นจิตกับขันธ์โคนละอันกันนะจิตที่ที่ฝึกดีแล้วเนี่ยกับไอ้ธาตุขันธ์ธรรมดาเนี่ยคนละส่วนกัน ตัวจิตในขันธ์ห้านะมันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับไปตามธรรมชาติของมันนั่นแหละ จิตที่เหนือขันธ์ห้า จิตบางชนิดไม่ใช่อุปาทานขันธ์นะคือพวกโลกุตตรจิตทั้งหลายไม่ใช่อุปาทานขันธ์ จัดอยู่ในขันธ์ห้าไหมอยู่แต่ไม่ใช่อุปาทานขันธ์ ไม่ใช่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่น จิตพวกนี้นะ มันมีคุณภาพที่มันไม่กลับเสื่อม ลงมาเป็นจิตปุถุชนอีก ถึงร่างกายจะเสื่อมสมองจะเสื่อมนะ แต่คุณภาพของจิตชนิดนี้ไม่เสื่อมด้วย เพราะฉะนั้นสัญญาก็มีสองส่วนนะ มีส่วนของขันธ์ กับส่วนของจิต ความปรุงต่างๆนะ มีส่วนของขันธ์นะ จิตแท้ธรรมแท้ไม่ปรุงอะไร ค่อยๆภาวนานะแยก แยกรูปแยกนามไป รูปจะแยกจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะแยกได้ แต่รูปทุกชนิดยังไงก็ไม่เที่ยง รูปทุกชนิดยังไงก็ถูกบีบคั้นให้แตกสลาย รูปทุกชนิดยังไงก็ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา นามธรรมทั้งหลาย ก็มีสภาวะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ในทางรูปธรรมเนี่ย วิทยาศาสตร์ก้าวล้ำไปแล้วนะแต่ในนามธรรมเนี่ยวิทยาศาสตร์ยังไม่ทัน เพราะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยยังมีคิดว่าจิตกับสมองมันน่าจะอันเดียวกัน ก็เลยไปศึกษาแต่เรื่องสมองไม่เข้าใจจิต เขาไม่รู้จัก วัฏสงสารการเวียนว่ายตายเกิดอะไรเนี้ยวิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึง วันหนึ่งมันอาจจะถึง ถ้ามันจะถึงแล้วไม่ต้องมากราบพระพุทธเจ้าเลยนะ รู้ตามหลังท่านนานเหลือเกินความจะรู้ได้ ทำไมมันจะทันได้นะ ธรรมะคือความจริงอะ ใครมีคุณภาพพอมันก็เข้าถึงความจริงอันเดียวกันนั่นแหละ